อะไรเขาเพิ่งมาเล่นอะไร
มีสองตัว
ขวาไกลเลยขวาไกลเลย
ตาย
ต้องเข้มให้พี่ตัวผมมีเก็บอ่ะพี่แบงค์
นี่ชุบได้ชุบได้แล้วใช่ไหม
ตัวไอ จำตัวผมได้ใช่ป่ะ
เองใส่กางเกงสีน้ำเงินป่ะเนี่ย
เอ้ยผมใส่เสื้อลายสก๊อตนะ
เอ้าเหี้ยชุบผิดตัว เอ้ย ไอ้เหี้ยกูชุบผิดตัว
หลังนี้
โอ้ยอยู่ในพุ่ม
พุ่มไหนอะ
ผมเห็นมันนะ
วอททาวเวอร์
โอ้ผม
ได้แล้ว ตายรอเดินทาง
อ๋อไม่วิ่งออกไป
เขาลง
ทำปีหนึ่ง ได้แล้ว
ไม่ค่อยยิงมาด้วย
ตายเยลโล่
เออบาเลตไป
ที่พักเหรอ
เออ โลก็ เฮ้ยใต้หอใต้หอมาพี่ใต้หอใต้หอใต้หอหมุน
เฮ้ยเห็นละ
เนี่ยหลัง
หมีล่อมันอยู่หมีล่อมันอยู่ทางซ้าย ดำตาย
โอ้ยติ้งที่ได้วะเนี่ย
See there.
มา
โอ้ย เดี๋ยวนี่เปลี่ยนชื่อก็ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปอันนี้เป็น
ที่เป็นรอดได้ไงวะไอ้กุ๊กนี้มันเล็งอยู่นะ300 เมตรอะ
แล้วเราวิ่งโล่งจัดเลยวะเห็นแล้วแล้วตัว
ทิเก็ต
นั่นน่ะ
ตายผู้แตก
ตายไปในพุ่ม
อยู่ในพุ่มนะยิงออกไปเมื่อกี้
ตาย
ตายปะนะ
ยังไม่ตายมันจะอยู่หลัง
ตายติดไฟ
นี่ก่อนนี้ก็
ไม่แต่ว่า
ดิน ใจเย็นหลบไว้หลบไว้ อยู่ในบ้านเหรอไอ้เจ็บกูใช้ก็ได้วะ
ไปด่านหน้าบ้านเอสได้ไหมสามโมไซค์
ได้
เออว่ะไม่ใช่บ้านหลังนั้นนี่ว่ะ
มีคนโดดล่มไปอย่างเดียว
ไม่น่าทันหรอก
ที่กูสั่งกระสุนไม่ได้โหลด
ลงข่าวพี่ลงข่าวฝั่ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ใส่กระสุนอยู่
เดี๋ยวช่วยพี่ด้วยพี่หลอกกระสุน พี่อยู่ใต้ตีนมันเลย
ชั้นสองหรือหลังหรือใต้
ชั้นสองชั้นสอง
อุ้ยเหี้ยสุ่ม 5,000 ได้เคไม่น่าเชื่อ
เจอ
โอ้พี่ตาย
ไม่ทันพี่ตายละมันช้าไปขึ้นตะขบ
สวยสวย
ปืนเราปองไหม
ไม่ได้บอกแต่สีกล่องอยู่หอเรดาร์เปลี่ยนจุดด่วนเลย
โอเค
แล้วทำไมแอดบอกเนี่ย
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเราแคมป์ให้แน่น
อยู่ที่อาร์ตจานช่วยผมด้วยจาน
เออ
กลับมาแคมป์เลย
เชื่อที
โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่โดนไม่โดน
หายไปเลยอ่ะ
เดนเซลระหว่างเราไอ้
โอเคแป๊บนึงไม่เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งแม่เย็ด
แพ็ค
กูเนี่ยมันโหดจังวะเนี่ยกระสุนกูก็เติมไม่เต็มแม็กสักที
พี่เมนทำเตียงไว้บนหอ
มี
ลบลบลบตรงนี้เหรอ
ผมทำเตียงไว้ตรงนี้
เออผมมี
พี่ทำเตียงไว้ตรงพุ่มเนี่ย
เออเอาระเบิดมาระเบิดมา
ครบได้
พี่ขอพี่ชีพไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้เฮ้ยเหี้ยแล้ว บอกไม่ใช่ห้องนี้ไม่พี่มาก็จบแล้วโถไม่ได้เลย
หอบังคับการมาแล้ว
ไม่ใช่บนหลังคามันเป็นห้องใต้
เฮ้ยใต้ตีผมมีคน
พี่เนยมันวิ่งมา
เดี๋ยว
เรา
สุด
เต็มเลย
โอ้มันแอบ
ผมลื้อ
ยังไม่ขึ้นมายังไม่ขึ้นมา
ชัวร์เลย
มีจุดวาง
เกิดกลางเกิดกลางเกิดกลาง
เฮ้ย
FK ครับคุณตายเยี่ยแม่งนอนเกิด
ข้างล่างผมตวงหอหมดนะพี่เช็คหน่อยดิ
ใครไม่อยู่ร้านโล่ง
เฮ้ยบ้านกิจกรรมตัวนึง
เฮ้ยนี่
เขา
ตายตัว
ใครยิง
อยู่ในยำโลนะ
อ่ะพี่
แรมโลที่แรกว่ะ
เน่พี่เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่แน่ใจ
ต้องไล่ ปิดประตูหาตัวที่สอง
เฮ้ยอยู่ยำโลแรกนั่นแหละเฮ้ยกระสุนฟาดพี่แบงค์
เฮ้ยลงไปลงไปลงไป
มาเจอเลย
โอ้ยพี่โดนยิง
ลงไป
ตาย
ลงไปตัว
จากข้างนอกโดนจากข้างนอกยิง
เสียงครับ
ทิศเหนือมีคนวิ่ง ข้ามมันไปลงเลย
พี่ตายนะ
SM ตาย
นั่งดักอยู่ขวามือ
ผมต้องคุมตรงนี้ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวว่ามายึดหอกลาง
ตรงไหนเลย
ขวามือพี่ขึ้นไปขวามือเก็บปืนผมแล้ว
ชั้นสองเหรอ
เอ้ย
ใช่ใช่
เขา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ส้ม
กูโดนอย่างเดียวเลย
เห็นที่สเปรย์ไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอะพี่เป็นไหนวะออกมาแล้ว
เฮ้ย
ตายตายตายครับคุณตาย
เก็บปืนให้หน่อย
ได้ละ
ปืนลูกเต็ม
มาเต็มเลยแล้วเข้าบ้านแดงอ่ะ ชิดบ้านแดงตัวหนึ่งนะ
ตายตายตายก่อนตาย
มีอีกนะมีในบ้าน
เออ
ในบ้านนะ
เฮ้ยเหลือสี่นัด
บ้านไก่อ่ะ
เออเอ็นเอาปืนมาต่อยมันดีไหมเนี่ย
อยู่หลังบ้านเหลืองแบงค์
เออผมมีกระสุนสี่นัดเดี๋ยว
หลบไว้
ไอ้กูวิ่งกูดิที่ไหน ช่วยหน่อย
หัวมุมเลย
ตายตาย หมดแล้วกระสุน เฮ้ยได้ปืนใหม่แล้วได้ปืนใหม่แล้ว
ตายแซลมอนตาย
อุ้ยหัวระเบิดไอ้เหี้ย
เฮียกูจะโดนทุกทางเลยไงวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใส่กระสุนอยู่หยุดไปได้
ไอ้เหี้ยแล้วผมวิ่งไปยิงแม่ง
ตายไหมหอครับการ
โอเคพี่
เฮ้ยใครวิ่งเก็บศพผมอ่ะ
เฮ้ยมี
มัน
มีตวงพี่อ๋อครับไปขึ้นชั้นบนสุด
ไม่ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แล้วมีคนในด้วย
มันมีสองตัวมันอยู่ข้างบนแล้วอยู่หนึ่งตัวมันว้ามาข้างบน
ตายไหมพี่เบน
แบงค์สี่ตัวเราวิ่งเข้ามาเต็มเลย
ครับการ
ฝั่งไหนซ้ายขวา
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
โอเคเห็นละ
ตายสองเอ้ยตายตาย
พี่เบนก็ตายกูจะคงไม่เหลือเฮ้ยเห็นละตัวนึงวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
ว้ากันมาตรงนั้นนะบนหอครับการมีคนนะ
ตายเข้าบ้านเลยแล้วกัน
ได้ไม่เกิดเลย
สัตว์เอ้ยแม่งแอบพุ่มตรง
เฮ้ยเอ้าโอ้โหมันต้องมีสัตว์ผมล้มโอ้ชีวิต
ปรับแล้วหลับปะ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยพี่เคยโดนมาก่อนนะ
แบงค์ช่วยที
อยู่ไหน
ตายไอ้เฮียตายตายแล้ว
พี่เคยโดนมาก่อนนะ
โอ้ยเฮียสัตว์สับกูสลบ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนลองบินตาย
กำลังเข้าไปข้างหลังไม่โดนยิงก่อนนะ
ตายอีกเฮ้ยโดนจัง
เฮ้ยปืนพกวิ่งมาหาพี่วิ่งมาหาพี่
ไปดูไปดู
เดี๋ยวอุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลังกูได้ไอ้เหี้ยไอ้กูต้องคลานเข้าช่วยหน่อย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 
ยกมัน
วิ่งมาหาพี่ไอ้น้องพี่เป๋
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ก็ได้เรื่อยๆอะครับ
สองลูกซองอะไรที่เก็ต
ไอ้เหี้ยพี่ต้องชุบตัวเองก่อนโอ้ยพี่โดนจากข้างหลังยิง
เราฝั่งปีหนึ่งเต็มเลย
อยู่ในห้อง
ห้องอะไร
นั่นแหละห้องพี่ห้องแบบพี่แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่อ่ะ
ลองบ้านกิจกรรม
นั่นน่ะมันพลิกตัวยิงอยู่นะนั่นน่ะพี่เอาดิชาร์จดิชาร์จเลยอ่ะไม่ต้องละยิงแล้วพี่
ลงมา
เหี้ยตายละ
ไม่ใช่นี่หัวเลยหัวแม่
ไปพก
มีตัววิ่งชิดรั้วพักรอไหม
อะไรนะแม่
บนหลังคาเหรอ
เพื่อนตาย
ไม่ถูกได้หรอนะเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
ไม่เจอ
ตายไหม
มาต้องหรอไหม
ได้ไหมเนี่ย
ผมมีเข็มอ่ะพี่ชุบได้
มันวิ่งไปทาง market
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
พี่เก็บศพ
ถูกไม่ได้ตายตายตายโอเค
เสียงโดนแอดโคตรดัง
มันวิ่งไปทาง market สองคน
ได้เจอปะใกล้ๆผม
โอเค
เออวิ่งอยู่
โอเค ตายพี่เบน
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
ตายเดี๋ยวเจ็บไป
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบนเต็มเลยเลี้ยงกล่องอยู่เต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวยิงได้ยิงได้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งยิงขาแตกยิงขาแตก
ไม่เห็นว่าบนเขา
Not lagging like freeze.
ไม่มันยิงผมโอ้ยไปโดนอ้าวอะไรเหี้ยตาย
5 seconds please.
ชั้นสองดิเฮ้ยชั้นสอง ดิ
When I see enemy, select
กูหลบแล้วกูตาย
M then freeze.
Yeah, same.
อุ้ย ตาย
เหี้ยตัวแม่ง
Let
พี่
change clothes like
โอ้ยพี่ตอนยิงอ่ะมัน ยิงฟรีจัดอ่ะ